สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาส่ง งานปั๊ม3นิ้ว บัลเลตนะครับกล่องคุม 1,500 วัตต์ สูนะครับรอบแรก แต่มีปัญหาเรื่อง หัวกะโหลกดูดน้ำนะครับ ปิดน้ำไม่อยู่ ทำให้น้ำไหลย้อนกลับคืน ดูที่แรกได้แล้วล่ะลองดูพอปิดน้ำปุ๊บ น้ำย้อนกลับหมดนะ แต่เขาข้อดีของเขาเป็นปั๊มแรงดันครับดันไปเคสนี้จะดันไปไกลมากครับดันขึ้นโนน แล้วก็ ดันไปประมาณ น่าจะมีสัก200 เมตรนะครับ เพื่อจะสูบน้ำ ชลประทานนะเพื่อไปให้เป็นน้ำหล่อเลี้ยงสวนอ้อยนะครับ ปั๊มบัลเลตนะครับ บัลเลต3 นิ้ว ใหญ่ กล่องคุมครับ เป็นฮันโดโล ใช้แผ่นมือสอง6 แผ่น แค่นี้ก็พอแล้วครับ ถือว่า save ต้นทุนให้เกษตรกรได้เยอะ ลูกค้าที่เป็นเกษตรกรที่ เกี่ยวกับพลังงาน คือบางคนก็ยังไม่กล้าลงทุนนะครับเพราะว่ายังไม่เคยเห็น และยังไม่เคยใช้นะครับไม่เคยใช้พลังงาน ก็ เลยต้องซื้อราคา ที่ไม่ถึง 30,000 นะครับ ซื้อมาเคสนี้มาส่งเฉยๆนะครับลูกค้าจะประกอบเองตั้งแต่ แท่นประกอบ ปัญหาเคสนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ เอาน้ำไม่อยู่ เคยลงมาขายรอบนึงแล้วไม่ได้ขาย ไม่ใช่ไม่ได้ขายนะไปใส่ให้ลูกค้าแล้วดูดน้ำไม่ขึ้นครับ มีปัญหากับช่าง อันนี้เป็นของลูกค้าเองที่ซื้อมาแล้วก็ติดตั้งให้
จักหน่อย ใส่แค่ขอบบ่
ใส่รถบ่ ใส่ดอกขอจัง
บางทีมันผิดพลาดก็ทำให้เสียเวลาส่งงาน เพราะว่าเราหากินตามแสงนะฮะ ตกพบค่ำมันก็งานไม่จบ ก็ยังดีที่ดูดน้ำให้เห็นแล้วว่าดูดน้ำได้
หันตัวนี้เข้าไป
ปิดข้างหลัง
ช่างก็ขมักเขม้นอยู่ครับ ขม้นขมักเท่าไหร่ก็ไม่ <laughs> ผ่าน เพราะว่าเดี๋ยวสูบน้ำไม่ขึ้น โอเคนะครับเคสนี้ คงจะจบแค่นี้ก่อนแล้ววันนี้แสงก็ ใกล้จะหมดแล้ว แผงก็เข้าร่ม จบได้ ฮันโดโรนะครับปั๊มหอยโขก3 นิ้วบัตเลตกล่องคุม โอเคนะครับ